ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
High pressure สูงครับ High pressure สูง High pressure สูง Low ก็สูงนิดนึงไม่เป็นไรแต่ High pressure รู้สึกสูงไปหน่อย High pressure สูงไปหน่อย พัดลมเปลี่ยนมาแล้ว พัดลมมาแล้ว รถวิ่งไปแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าร้อยสามสิบสี่กิโล แสนสามนะครับ ตัวนี้ต้อง ดูแลบำรุงรักษาเรื่อง น้ำมันคอมแอร์แล้วก็ ไดเออร์นะครับ ถ้าจะให้ดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็เสนอลูกค้าก่อนนะครับว่า จะทำไหมครับ เอ ซี วี สี่สิบ Hybrid สองพันสิบ
Toyota Camry acv สี่สิบ Hybrid คันนี้ แอร์เย็นปกติดีครับ แต่เมื่อตรวจเช็คแล้ว พบว่า High Pressure สูง ผมก็เลยแนะนำ ให้เจ้าของรถ ซ่อมบำรุงรักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมแอร์ใหม่ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่ นะครับ ไปดูกันว่าไดเออร์ถอดออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ทำเสร็จ High Pressure จะลดลงไหมไปดูกันครับ
มาไวมาไว มาไวมา ถอดซ่อมบำรุงรักษาครับ เอาแบตเตอรี่ผมหน่อย เดี๋ยว ตอนนี้ก็ถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกไปแล้วครับ มาดูข้างใน <laughs> โอ้โหนะครับ นี่แหละคือ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แอร์เรามีปัญหานะครับ เมื่อน้ำสกปรกก็ทำให้การระบาย อ่าแอร์ไม่ดีนะครับ แอร์ก็จะระบายไม่ดีด้วยนะครับ พัดลมมันอยู่ข้างในนี้ พัดลมมันดูดตัวนี้ แต่แผงแอร์อยู่ข้างหน้านี่มันเราดูดไม่ถึง ก็ทำให้แอร์เรามีปัญหาได้ครับ นี่แหละคือต้องถอดมาซ่อมบำรุงรักษามัน ตามอายุการใช้งานนะครับ ถ้าใช้อย่างเดียวก็ พังอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่ไปดูแลมัน นะครับ เห็นไหมโอ้โห เชื่อโอเคแผงคอนเดนเซอร์ถอดออกมาแล้วครับ ดูไดเออร์ครับไดเออร์ อย่างนี้ถือว่า ตันนะครับ ถือว่าสกปรก สกปรกนะครับตัวนี้ ถือว่าไดเออร์ตันนะครับนะครับเนี่ย เออ เนี่ยเออถ้าเกิดใช้ไปอีก โอกาสที่ทำให้คอมพังมีปัญหา คอมมีปัญหาได้ครับตัวนี้ เออตันนะครับ ตัน นี่เรียกว่าตันนะครับ หรือว่าไดเออร์มันสกปรกนะครับ ทำให้การเดิน น้ำมันคอมเดินไม่สะดวกก็ทำให้คอมเรามีปัญหาครับตัวนี้ นะครับ รู้สึกก็จะมีความชื้นด้วยนะเนี่ย นะครับ มีความชื้นด้วยนะครับน้ำมันคอม น้ำมันคอมหมดอายุนะครับน้ำมันคอมมันเกิดความชื้นแล้ว นะครับความชื้น ตัวที่น้ำมันคอมตัวที่ ตัวไส้ไดเออร์ครับ ชื้น ปกติมันต้องไม่ไม่ไม่ชื้นนะครับต้องแห้ง